สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ ครับ ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับพี่น้อง เหลือแค่เครื่องปั่นไฟเนาะป๋าเนาะ เห็นนะครับป๋า เหลือแค่ปั่นไฟอย่างเดียวเลย เขาไม่ปั่นไฟไปไหนไม่ได้เลย นั่งเฝ้าอย่างนี้เนาะ เออ ครับพี่น้อง ทุกระบบพร้อมแล้วครับ รอแค่อาจารย์ดำครับ ตอนนี้รอแค่อาจารย์ดำปั่นไฟครับ ไฟมาเมื่อไหร่ก็พี่นันยกคานขึ้นครับพี่น้อง ยกคานขึ้นแล้วก็ได้เช็คซาวด์ตั้งหัวค่ำครับ เพราะว่ามื้อนี้นี่ 6 โมงแลงนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เต้ยเรียกแขกเลยครับ ลำก่อนสองฉากเนาะครับ บลอด ครับ ครับพี่น้อง ลำก่อนสองฉาก ไลฟ์สดบ่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ อย่าลืมมากดติดตามนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วไม่พอค่าเน็ตนะครับ เดือนที่แล้วไม่พอค่าเน็ตนะครับ ไปลดสปีดขึ้นไปข้างบน เขาบอกว่าเนี่ยดีแล้ว เขาว่าถ้าทีนี้อาจจะอัพไม่ไปเลย เขาบอกว่าเน็ตตัวนี้ดีแล้ว เออ ดีก็ดี เราต้องจกตื่มครับ
จกตื่มเท่าไหร่
ครับ ครับ จกตื่มเดือนละ 700-800 ครับ
ครับผม
ถ้า FC ไม่ดูเรานะ
เราก็ตายอะ บั่นทอนกระเป๋าไปเรื่อยๆ
เออ แล้วไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ มันจะมีวันเฮงๆ ปังๆ เดี๋ยวมันต้องมีนะครับ
วันเฮงๆ ปังๆ มันต้องมี
ทุกอย่างก็มีการลงทุนครับ ลงทุนเพื่อที่จะได้ผลกำไร แรกๆ เราก็จะลงทุนหนักหน่อย พอ FC หลายเนาะครับพี่น้องเนาะ FC ได้เป็นหมื่นเป็นแสนคือกันกะสิ คนเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนกะสิได้อยู่ดอก ได้คืนอยู่ดอกคำว่าครับ ดีบ่ดี FC เพิ่นกะสิ อ๋อ เลี้ยงกาแฟแน่ เพิ่นก็เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าช่องทางใดก็บ่รู้ดอกว่า ผมก็บอกไปคือเพิ่นพามาไปซั่นแหละครับ
เป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้กัน
ครับผม โอ้ อันนี้ยึดตึงอย่างแน่นหนาถาวรครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าลมครับ ลมมันมาซ้ายแน่ขวาแน่ครับ เราต้องรั้งไว้ทุกทางนะครับ เพราะว่า
เวทีอาจจะระยงระเยงนิดหนึ่ง
ครับ เพราะว่าบ่ทันได้ขึ้นทัดครับ ถ้าทัดตัวนี้นะครับ นี่ครับ ทัดหน้า หรือว่าคานไฟตัวนี้ คาน LED ขึ้นแล้วมันก็สิแข็งแรงครับพี่น้อง ส่วนด้านหน้าก็สิแข็งแรงครับ เราอยู่ที่มีโลตัสมีนบุรีนะครับพี่น้อง ลานจอดรถสะดวกสบายนะครับ ห้องนั่งหางเครื่องเขาก็กางตอกกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพาย่างไปหาพ่อยุทธครับ เพิ่นได้ยินข่าวว่าไปเอาบัตรจอดรถจังได๋นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผมครับ เอานี่ให้พญามออกมาครับนี่ครับ
เอาแนบกับบัตรนั่นเอาละ
อ๋อครับ
อย่าให้หายนะ 1,000 บาทเดี๋ยวเพราะว่า ถึงไปแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ครับพี่น้อง บัตรจอดรถครับ หายไม่ได้นะครับ ถ้าหายนี่โดนปรับ 1,000 บาทนะครับ โอ้ มาเด้อกินข้าวโอ้แสบๆโอ้ยไหนกินน้อเนี่ยครับ
มาจ้ากินข้าวจ้า อันพะแนงค่ะกับข้าวคั่วแล้วก็ส้มตำแล้วก็ซุปหน่อไม้จ้า
โอ้ส่วนใหม่ที่เป็นแต่แสบหู
มาไอ้กินน้ำกัน
นี่บ่
แม่น
แม่นบ่ เอาแสบๆครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ โลตัสมีนบุรีนะครับ ที่เขากินดำไปก็จะแต่งหน้าแต่งตาครับพี่น้อง ไปเว้นครับ เอาไปหยังคือห่องแห้งแต่ ล่าไปหนูอยากนอนกับล่าตัวเนาะ
บอลาบอลาบอลาอัพ12แรก
โอ้โห
ใบละพันนะใบละพันนะ
นี่ไงเอาไว้ดีๆก่อนเดี๋ยวมันเปียก
ถ้าสมมุติถ้าเอาอันนั้นใส่ก็แสดงว่าพับบ่ได้
เปลี่ยนให้หนังขั้นเปลี่ยนไปไหมดิ แค่บาทอ่ะ
130
เราตัดดิ
เออ ใส่บ่ได้เอาใส่นี่ถือเลย
ก็ไม่ต้องใส่ไง
บ่มีใบน้อยมีแต่รุ่นนี้มีแต่ใบเดียวเลยเบอร์16แต่16นิ้ว
เอาอันนี้มันเท่าไหร่14ดิ
เออ ใบมันแตก
เอาเนี่ยมันหมุนได้ด้วยเหรอ
มันเขาใส่ขวากเข้าไปมันสิหมุนนั่นเลย
มันเป็นน้ำมันนี่เบี้ยวว่า เป็นน้ำความเบี้ยวว่ะอันนั้นมันยังบ่ถึงเนาะอันนอกไม่ถือยังไงเป็นน้ำความเบี้ยวตัวมันถือ
มือแรกอาจจะบ่ถือมือต่อไปอาจจะถือก็ได้
บ่ต้องครอบ
เพราะมันยัดกัน <laughs> เพราะมันแหย่กันเด้ <laughs> ช่วงล่างเนาะแหย่กันอยู่
ดัดเอาแล้ว มันเบี้ยวตัวน่ะต้องเฮาก็เบี้ยวดิตกสองเทีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อตกสองเทียเบี้ยวละงานกันเนาะ
เขายัดเขามันงัดเขาเนาะ ก็ใส่ก็ได้ดอกว่าจะไม่ไป
ใส่แต่ข้างหลังกันละ ใส่ข้างหลังกันดูดผ้าม่านเขาใส่ข้างหลังกันเลย พี่น้อง สถานที่ด้านหลังเวทีค่อนข้างจะคับแคบนิดนึงนะครับ คอสตอกคอสตูมพี่น้องกำลังเสียบขอกเสียบผลครับ ผู้ชายขายน้ำครับ ผู้ใดสนใจสิเหมาบอกนะครับพี่น้องเหมาเลี้ยงทีมงานคอนวอยครับ ผู้ชายขายน้ำ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ โอ้สับปะรดวันนี้ฉ่ำเหลือเกิน
ทำไหม
โอ้ ยังไม่ขึ้นหิ้งเลยอ่านกินแล้ว
โอ้ เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียก
โอ้กล้วยไหม
กล้วยงาม
อ๋อคือเตรียมดีเลยครับงามโอ้หน่วยเตรียมดีขนาดเลยครับ
กล้วยหยัง
กล้วยอีอองครับแม่นว่า ใช่ไหมเขาเรียกว่ากล้วยตานี
กล้วยดิบครับ
กล้วยดิบอ๋อครับ
กล้วยยังไม่สุกครับ
อย่างโกยย่อยยดหยด <laughs> เอออย่างโกยมาท่าหัวคอย <laughs> อย่างโกยย่อยยดหยดพี่น้อง อันนี้ทีมงานเขานี่ไม่มีอย่างนี้ครับเดี๋ยวนั่งต้องมองแตงแม่นี่ล่อพระเอกผู้เดียวเลยครับ พระเอกไปทางไหนผู้พระเอกคอย ฮะ หายตัวเลยดิ ฮะ ไม่ยังหายไหมมันหายตัวไปดิ
พูดละอยู่ แต่บัลลังก์เพิ่น
มันหายตัว
กำลังแต่งไหน
เอา เนี่ยพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง เราอยู่ที่โลตัสมีนบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า